สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนทำสูตรปั๊มเงินแบบ Infinity นะครับ แบบเงินมหาศาลนะครับ เป็นสูตรที่ทำให้ boost boost อยู่ตลอดไปนะครับ ก็จะได้เงินประมาณคูณสองไม่ก็คูณสามนะครับ ถ้ามุคนที่มี game pass คูณสองก็จะสามารถทำเป็นคูณสามได้ แต่ถ้ามุคนไม่มี game pass ก็ใช้ boost นะครับ สูตรของผมไม่รู้ว่าทุกคนรู้ยังนะครับ แต่ผมใช้สูตรนี้ฟาร์มมาตลอด ถ้าว่าใครสงสัยก็สูตรนี้นะครับ มันก็ไม่เรียกว่าสูตรอะไรหรอกครับ มันก็เป็นการใช้นะครับ ก็ผมจะเล่นโหมด hard นะครับ เพราะว่าโหมด hard กับโหมด nightmare ก็ได้ candy เท่ากันนะครับ ตอนจบ candy จะได้ตาม wave นะครับ โหมด hard มีห้าสิบ wave nightmare ก็มีห้าสิบ wave เหมือนกันนะครับ ก็ได้เหมือนกันพอดี ผมก็จะเล่นตามปกตินะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่สูตรการเล่นนะครับ มันเป็นสูตรปั๊มเงินเฉยๆนะครับ ปั๊มแบบ ให้แบบได้ candy พอที่จะไปซื้อ boost นะครับ เพราะว่าพอเราซื้อ boost เสร็จปุ๊บ เราก็จะมี candy พอที่จะซื้อ boost ตอนที่เราใช้ boost เสร็จนะครับ เท่ากับเราก็ไม่เสีย boost เลยนะครับ ก็จะคุ้มมากเลยครับ ก็ผมก็ขอฟาร์มตามปกตินะครับ แล้วเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมชนะเลยนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ก็จะได้สี่สิบนะครับ แล้วคูณกับไอ้ที่เราเติมไปนะครับ ก็จะกลายเป็นคูณอีกสองก็จะได้อีกสี่ร้อยก็คูณกับ boost อีกนะ ก็จะได้อีกสี่ร้อยก็จะกลายเป็นพันสองร้อยก็จะได้ candy มาแล้วนะครับ ก็ถ้ามุดใครเล่นสองสามตาประมาณ น่าจะเล่นได้ประมาณสักสามตานะครับ ก็จะได้ candy ประมาณสักร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อ candy ให้ดูซื้อ boost ให้ดูนะครับว่า คือมันก็จะได้ boost กลับมานะครับ เพราะว่า boost ใช้หนึ่งรอบหนึ่งรอบใช้ได้หกสิบชั่วโมงเอ้หกสิบนาทีนะครับ ก็เล่นตาหนึ่งผมเล่นจบประมาณสิบห้านาที ไม่รู้ว่าทุกคนเล่นจบกี่นาที แต่ถ้าสมมติเล่นจบประมาณสิบเจ็ดนาที ผมว่าก็น่าจะได้นะครับ ก็ได้สามรอบเหมือนเดิม แต่ถ้าว่าใครขยันหน่อยก็ลง nightmare ได้นะครับ เพราะว่าได้ candy เหมือนกันนะครับ ได้ candy เท่ากัน แถได้เงินเยอะกว่าด้วยครับ แต่ผมไม่ค่อยขยันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ถ้ามุดลงคลิปช้าก็ไม่แปลกนะครับ ผมมีเรียนนะครับ ก็ต้องไปโรงเรียน แล้วก็ต้องมีการบ้าน ก็นี่นะครับ boost ซื้อได้ตรงนี้นะครับหนึ่งร้อย candy เราก็จะได้ boost กลับมานะครับ เราก็ไปลงต่อนะครับทำอันนี้วนไปวนมานะครับ ก็จะได้ candy เยอะมาก ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ใครอยากเล่นกับผมก็จอยกันตามมาได้นะครับ แต่ผมไม่รับ add เพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเดี๋ยวผมเพื่อนเต็ม จบนะครับ